มันน่าจะชัดเจนแล้วนะคะทุกคนสำหรับลีกเกาหลีใต้ในฤดูกาลหน้าเนี่ยว่าเหงียนทีบิสเตียนหรือว่าตู้เย็นเนี่ยจะถูกจิ้มหรือไม่แอดว่าเปอร์เซ็นต์ความเป็นไปได้สูงที่บิสเตียนตู้เย็นเนี่ยจะถูกจิ้มนี่มันสูงมากเลยนะคะมันสูงขึ้นทุกวันเพราะอะไรล่าสุดค่ะแมตช์การแข่งขันเมื่อวานค่ะดึกซางนะคะแข่งกับ แอล พี Bank นินบินนั่นก็คือสาวบิสทุยซึ่งเป็นนักกีฬาในทีม จี เอส Caltex ที่ถูกคว้าตัวไปนะคะแข่งกับเหงียนที่บิสเตียนค่ะบิสเตียนในฤดูกาลหน้าเนี่ยบิสเตียนส่งรายชื่อไปทดสอบตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะแต่ว่ายังไม่มีการจัดนะว่าจะทดสอบในช่วงเวลาไหนก็น่าจะอีกไม่นานนั่นแหละค่ะทางโค้ช จี เอส Caltex ไปนั่งชมติดขอบสนามที่ประเทศเวียดนามเลยนะคะ ไปนั่งชมคู่การแข่งขันระหว่างดึกซางกับ แอล พี Bank นินบินไปให้กำลังใจนักกีฬาในทีมค่ะอย่างบิสทุยนั่นแหละและก็ไปดูนักกีฬาที่ส่งรายชื่ออย่างเหงียนที่บิสเตียนตู้เย็นด้วยโค้ชพูดชัดค่ะบิสทุยนี่ก็ทำผลงานได้ดีทั้งในเกาหลีใต้รวมไปถึงในลีกเวียดนามของตัวเองนะคะและโค้ชก็ชื่นชอบผลงานของเหงียนที่บิสเตียนหรือว่าตู้เย็นค่ะเรียกได้ว่าเป็นการการันตีอีก step หนึ่งนะคะที่เหงียนที่บิสเตียนหรือว่าตู้เย็นจะถูกจิ้มในลีกเกาหลีใต้ฤดูกาลหน้า สองพันยี่สิบห้าถึงสองพันยี่สิบหก ถ้าถามแอดถามว่าแปลกไหมมีแต่คนบอกว่าเฮ้ยเหงียนที่บิสเตียนเนี่ยไม่น่าจะถูกจิ้มแน่นอนใครจะเลือกถ้ามองในมุมมองของแอดนะคะการแข่งขันของเหงียนที่บิสเตียนที่เขาทำผลงานเนี่ยสถิติค่อนข้างดีเลยเรียกได้ว่าขึ้นตบทีไรตบเป็นแต้มตบจบสกอร์ได้ทุกลูกไม่ว่าจะเป็นบอลแก้ส่งมาในช่วงเวลาที่เหงียนที่บิสเตียนไม่มีเวลาวิ่งหลังไป take ตัวอะไรเลยเหงียนที่บิสเตียนก็กระโดดอยู่กับที่แล้วทำแต้มได้ทุกครั้งก็ไม่แปลกเลยที่โค้ช จี เอส Caltex จะบินมาถึงเวียดนามเพื่อมาดูเหงียนที่บิสเตียนโดยเฉพาะเอาตรงนะการที่โค้ชบอกว่ามาให้กำลังใจสาวบิสทุยเนี่ยซึ่งเป็นนักกีฬา จี เอส Caltex ในฤดูกาลที่แล้วที่ผ่านพ้นไปเนี่ยโอ้มันก็เป็นเรื่องเล็กๆค่ะที่แน่ๆบินมาดูเหงียนที่บิสเตียนค่ะบินมาดูตู้เย็นจริงๆจังๆเลยค่ะแต่ก็ไม่รู้นะคะว่าโค้ช จี เอส Caltex จะถูกมีใครแย่งตัวเหงียนที่บิสเตียนไปหรือเปล่าเพราะว่าการที่จะจิ้มใครนะคะมันก็ต้องไปแข่งขันกับทีมอื่นๆด้วยแต่โค้ช จี เอส Caltex ก็เรียกได้ว่ารู้โปรไฟล์บิสเตียนแบบมากโดยที่บิสเตียนยังไม่ได้บินไปเกาหลีใต้ไปทดสอบการรับตัวเลยนะคะก็คือโค้ชบินชิงมาดูก่อนเลยโอ้โหเปอร์เซ็นต์สูงค่ะเปอร์เซ็นต์สูงมากที่เหงียนที่บิสเตียนจะได้ไปเล่นในลีกเกาหลีใต้ฤดูกาลหน้านะคะในฤดูกาลนี้ จี เอส Caltex จบอันดับด้วยอันดับสุดท้ายนะคะเรียกได้ว่าทำผลงานได้ไม่ค่อยดีเป็นที่พูดกันเยอะมากๆนะคะว่าแบบเอ้ย จี เอส Caltex เกิดอะไรขึ้น สุดท้ายก็ต้องคว้าตัวสาวบิสทุยมากลางคันนะคะ แต่ว่ามันก็ไม่สามารถไต่ระดับอันดับของทีมขึ้นไปได้มากกว่านี้แล้ว เอาแล้วไง ปีนี้จบอันดับสุดท้าย ปีหน้าถ้าคว้าตัวเหงียนที่บิสเตียนหรือว่าตู้เย็นไป โอ้โห คิดไม่ออกเลยนะคะ ว่าจะจบอันดับที่เท่าไหร่ แล้วก็คิดภาพยังไม่ออกเลยว่าเหงียนที่บิสเตียนจะเจออะไรบ้างในลีกเกาหลีใต้ แฟนๆวอลเลย์บอลมีความเห็นอย่างไรบ้างคะ โค้ช จี เอส Caltex บินมาเวียดนามเลยนะคะ แต่ปากโค้ชเนี่ยบอกว่า เอ้ย มาให้กำลังใจบิสทุย สาว middle block หน้าใสหน้าซื่อของเขาอะนะคะ และพอใจในผลงานของเหงียนที่บิสเตียน เอ๊ะ ทั้งที่ยังไม่ได้ไปรับตัว ยังไม่ได้ไปทดสอบอะไรเลยนะทำไมพอใจแล้วอะเหงียนพิเตียนจะถูกเจสคาเทคจิ้มหรือไม่ โอ้โห มันเปอร์เซ็นต์สูงค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์นะคะ กด subscribe กดกระดิ่งค่ะ แล้วคอมเมนต์เป็นกำลังใจทัพนักตบลูกยางสาวไทยนะคะ ในการลุยศึกวอลเลย์บอลลีกอาชีพอยู่ณเวลานี้นะคะ ขอให้สาวไทยทุกคนเนี่ยงัดศักยภาพของตัวเองออกมาให้เต็มที่นะคะ และที่สำคัญรักษาสุขภาพกลับประเทศไทยแบบสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยค่ะ